สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ สี่เก้าสาม นะครับ นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ สามร้อย บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ สามร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ นี่ครับสมเด็จเก่านะครับ นี่ครับสภาพใช้นะครับ สภาพใช้นะครับ สมเด็จเก่าสภาพใช้นะครับเนี่ยครับ เลี่ยมเปิดหน้ามาครับเนี่ยครับ ด้านหน้าสึกเลยนะครับ มองเห็นมวลสารด้านในนะครับ มี เป็นเม็ดๆนะครับ เงิน ขาวๆนะครับ อันที่สองก็เป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ สมเด็จพร้อมเลี่ยมนะครับ องค์นี้แตกลายงานะครับ สมเด็จมีเลี่ยมแตกลายงานะครับ ก็มีคราบดำๆคล้ายๆลานะครับ ตามผิวพระนะครับ พิมพ์ทรงคมชัดนะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็นสมเด็จปกโพเก่านะครับ สมเด็จปกโพเก่าเลยนะครับ หมายเลขสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างเหรียญเก้าสิบปีนะครับ เหรียญเก้าสิบปีหลวงพ่อสว่างนะครับ ปีหนึ่งห้านะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ พศลึกนะครับคมนะครับสวยนะครับ ต่อโค้ดด้วยนะครับ พระผิวหิ้งเลยนะครับ ผิวหิ้งหิ้งเลยนะครับ หมายเลขหกครับ เป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะครับ เป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มเชียงรายนะครับ สภาพสวยหิ่งเหมือนกันนะครับนี่ครับโค้งเลยนะครับ ประคำเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะครับ หมายเลขเจ็ดครับเป็นเหรียญเก่าสองสี่หกแปดนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญเก่าสองสี่หกแปดนะครับนี่ครับ เป็นยันนะครับ เป็นรูปยันนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นงบนเป็นซุ้มกอนะครับมีแร่ดอกมะขามครับ มีแร่ดอกมะขามครับนี่ครับแดงๆเลยครับ สภาพใช้มาบ้างนะครับ มันจะเลี่ยมเปิดหน้ามานะครับเนี่ยครับข้างหน้าจะสึกหน่อยนะครับ ผิวหิ่งๆเลยนะครับ หมายเลขเก้านะเป็นเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อทบนะครับนี่ครับมีเส้นวิ่งนะครับ เหรียญหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับปีหนึ่งหกนะครับเหรียญแอปเปิลนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นรูปหล่อนะครับพ่อท่านคล้ายก้นอุนะครับ รูปหล่อพ่อท่านคล้ายก้นอุนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจ้อยนะครับ เสาห้านะครับ ปีห้าศูนย์นะครับหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับเนี่ย เนี่ยคล้ายออกนวะนะครับ ฐานเป็นฐานแบบนี้ครับแล้วก็มี ยันนะครับ มาอาอุ หลวงพ่อจ้อยนะครับวัดศรีอุทุมพรนะครับ ก็ต่อโค้ดมีโค้ดด้วยนะครับเนี่ย หมายเลขสิบสองนะครับเป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับนี่ครับเก่านะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ มีรอยลงรักแต่รักหลุดล่อนไปแล้วนะครับเนี่ย เก่านะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นะครับกรุงเทพนะครับ หลวงพ่อพุ่มนะครับวัดบางโคล่นะครับนี่ครับ นี่ครับใต้ฐานอุดพงนะครับ หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นะครับ สิบสี่นะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับเป็นขี้ตานะครับนี่ครับเก่าเลยนะครับ นี่ครับ โลหะอมเขียวอมแดงเลยนะครับนี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ครับ สภาพสวยเลยนะครับนี่ครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ เนื้อดินนะครับ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับ มีเส้นวิ่งตามพื้นเหรียญเต็มเลยนะครับนี่ครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับนี่ครับด้านหลังก็คมชัดนะครับ มีเส้นวิ่งนะครับตามพื้นเหรียญเต็มนะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ อันนี้สิบเจ็ดนะครับเป็นพระรอดนะครับเนื้อดินนะครับ เป็นพระรอดเนื้อดินนะครับ ในสิบแปดเป็นพระกุนะครับเป็นพระกุเนื้อชินนะครับเนี่ยครับ มีคราบมีไข่นะครับ นะครับมีไข่ไข่เป็นไข่ออกมาเก่านะครับ สิบเก้านะครับเป็นชินราชรอนะครับ หลังเป็นรูปคล้ายรูปแพะนะครับ เป็นพระพุทธนะครับเป็นรูปพระพุทธนะครับด้านหน้านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหลังเป็นรูปแพะนะครับ หมายเลขยี่สิบเป็นพระร่วงนะครับออกพระดอยสุเทพนะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ เป็นพระปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น พระเนื้อตะกั่วนะครับเก่านะครับเลี่ยมเก่านะครับนะครับเลี่ยมประกบไว้นะครับ เป็นคล้ายนาคปกนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับหูเชื่อมนะครับ เดี๋ยวสภาพใช้มาบ้างนะครับผิวเปิดนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับ เป็นเหรียญหล่อครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไซนะครับวัดช่องลมนะครับเนี่ย เป็นหล่อโบราณนะครับเป็นหล่อโบราณรูปเหมือนหลวงพ่อไซนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะครับ พ่อท่านพรหมวัดพระนุภาพนะครับเนี่ย เป็นพระใหม่นะครับแต่ว่า ตกโค้ดหมายเลขนะครับ เป็นได้เหรียญหน้ากากมานะครับเป็นหน้ากาก ทองแดงหน้ากากน่าจะเป็นอัลปาก้านะครับเนี่ยครับ เป็นพระใหม่นะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็น ผงลูกเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับ ทาบรอนนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นพระมเหสวนเก่านะครับ เนื้อตะกั่วนะครับเป็นพระมเหสวนนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับนี่ครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีหนึ่งเก้านะครับท่านหลวงพ่อปลุกหลวงปู่หลวงพ่อปลุกเสกนะครับ ท่านพระอาจารย์ฟั่นปลุกเสกนะครับ กนกคมชัดเลยครับ ยี่สิบแปดเป็นคะแนนนะครับเนื้อดินนะครับนี่ครับดูเลี่ยมเก่าเลยนะครับคะแนนเนื้อดินหลวงพ่อกลวยนะครับ เป็นสมเด็จคะแนนเนื้อดินครับหลวงพ่อกลวยนะครับ นะครับได้มาพร้อมกันกับอันนี้นะครับ เป็นพุทธกวักนะครับ เป็นสมเด็จพุทธกวักหลังยันหลวงพ่อกลวยนะครับ สามสิบนะครับเป็นปกโพหลวงพ่อกลวยปีสามเก้านะครับนี่ครับเป็นยันครูแล้วก็ นี่พศ สามเก้านะครับ เนื้อหาหนึกนุ่มนะครับออกผงน้ำมันเลยนะครับ ผสมผงเก่านะครับเนี่ย มีมวลสารนะครับ สนใจนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่สี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ